สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีทอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้พามาย่างปลานะคะ เมื่อวานนี้อีทก็ได้ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดช่วงท้ายนะคะ ฝากบอกพี่ๆน้องๆแฟนคลับว่าถ้าใครนะคะ สนใจอยากจะได้ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนนาแท้นะ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ วงเล็บว่าปลาช่อนนาของแท้แน่นอนนะคะ ปลามันมันพี่น้องจ๋า ปลามันแล้วก็อ้วนมากนะคะ ปลาอ้วนอร่อยอีทเอาคืออีทต้มแล้วนะคะ แม่ค้าก็เพิ่งทำปลาเสร็จนะคะ เพิ่งจะทำปลาเสร็จ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำวิธีการย่างอยู่นะคะ ย่างแบบบ้านๆเรานะคะ อีทขายนะคะ กิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ทำความสะอาดให้อย่างดีนะคะ ตัดหัวขอดเกล็ดตัดหัวแล้วก็ย่างเตาถ่านนะคะ แบบโบราณบ้านเราเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าดูเลย นี่เดี๋ยวอีทให้ดู กิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ดูพี่น้องจ๋า อีททำความสะอาดให้ขาวจั๊วะเลยนะคะหอดเอาแป้งถูลากอ่าคราบเลือดคราบอะไรออกให้หมดเลยนะคะ ขาวแบบนี้เลย อืม ตอนนี้กำลังย่างนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังย่าง ไม่ใช่อีทย่างหรอกคุณแม่นะคะ อีทเป็นคนทำ อีทแล่ปลาเองนะคะ แล่ปลาเอง อีทบอกเลยว่าชุดนี้ตัวใหญ่นะคะ ปลาช่อนตัวค่อนข้างใหญ่เลย ใครจองก่อนจะได้ตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ อืม ย่างวิธีแบบบ้านๆเรานี่แหละ พี่น้องจ๋า น่าทานไหม ใครอยากได้จองเลยนะจ๊ะ กิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทย่างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาไปทำเอ่อเอาไว้ทำต้มโค้งหรือว่าเอาไว้แกงป่าก็ได้นะ แกงป่าปลาช่อนย่างได้นะคะ แกงป่าปลาย่างอะไรประมาณนี้นะคะ ได้หมดเลย กิโลหนึ่งอีทบอกเลยว่าได้เยอะมากนะคะ พอเวลาเราย่างแล้วตากแดดแล้วปลามันจะเบานะคะ ปลาเบาแล้วก็จะได้เยอะแล้วปลาตัวใหญ่ด้วย นี่ นั่งย่าง ย่างแบบใจเย็นๆเนาะ ทำความสะอาดให้อย่างดีพี่น้องจ๋า นี่เป็นฝีมือการแล่ปลาอีทเองนะ สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ เพิ่งอันทำเสร็จ คือ กลยุทธ์ในการแล่ปลาทำเป็นตั้งแต่ตอนที่ว่าทำปลาดุก ปลาดุกอ่าแดดเดียวนั่นแหละพี่น้องจ๋านะคะ ต้องย่างไฟอ่อนๆใจเย็นๆนะคะ ใจร้อนไม่ได้ ต้องใจเย็นๆ อู้พี่น้องจ๋าร้อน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 คักเหี่ยแตกเหี่ยแตน ดูดู เหี่ยแตกเหี่ยแตน โอ้ยดูบรรยากาศรอบๆบ้านพี่น้องดูจ๋าดูเหงื่อดู น้ำเหงื่อนางอิดโพดโพ อยากกินมะละกอสุกมากเลยตอนนี้นะจ๊ะ แต่ว่ามันยังไม่สุก ชมสวนผักบรรอ่าบรรยากาศบ้านนางอีทเนาะพี่น้องเนาะ ดูมะเขือ มะเขือของเราก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ วันนี้ทำเป็นคลิปวิดีโอมาฝากพี่ๆน้องๆนะ ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ นี่แหละชีวิตบ้านๆที่แท้ทรูของนางอีทที่อยู่แบบทุกๆวันนี้นะคะ ข้าวโพดกำลังสวย ข้าวโพดกำลังงาม ใบต้องโอนี่แล้วพี่น้องจ๋างามคักงามแน่เมื่อเช้าเอาใส่ต้มปลาช่อนนะคะ เด็ดใส่ต้นปลาช่อน โอ้ยแซ่บหอมอร่อย ชีวิตบ้านนา เดี๋ยวอีพาไปดูมะม่วง มะม่วงคุณยายปลูกนะจ๊ะ อีทบ่รู้ว่ามะม่วงมันเกิดจากสาเหตุอะไรพี่น้องจ๋า คือมันลูกใหญ่แล้วนะ ลูกใหญ่แล้วแต่ว่ามันเน่า เห็นไหม มันจะมีอ่าลูกนั่น เห็นบ่พี่น้องจ๋า เห็นเห็นลูกที่อีทชี้ไหม นั่นแหละ มันเน่าตูดนะคะ เน่าตูดแล้วก็ร่วงทิ้ง มันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ จริงมันกระดกพอได้กินอยู่เด้ อันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ อีซื้อมาให้ ไม่ใช่อีซื้อสิ แม่ซื้อนะคะ มาปลูกตั้งแต่ ซื้อที่ตอนแรกๆนะจ๊ะ นี่แหละ เสียดายอ่ะพี่น้องจ๋า มันลูกใหญ่แล้วเด้ มันเน่าไหมนะก้นมันเน่าเห็นไหมคะ เนี่ย ก้นมันเน่า แล้วมันก็ร่วง มันเกิดจากสาเหตุอะไรมีใครรู้หรือเปล่า ต้องแก้ไขยังไงคะ บอกอีเดึง เสียดายนะไม่ใช่อะไรหรอก เสียดายมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นยอดผักติ้วนะคะ ที่อีทเอาไปกินกับ ยำไข่มดแดง ยอดผักติ้ว มันจะเป็นเปรี้ยวๆนะคะ เป็นเปรี้ยวๆมันๆอร่อย ใบแก่มันอะ มันมันจะมันๆหน่อย ถ้าใบอ่อนมันจะเปรี้ยวนะคะ ยอดผักติ้ว โอ้ยพี่น้องดูมะม่วง สะออนเนาะ สะออนนะที่หลายคนก็สงสัยนะคะ สงสัยคำว่าสะออนของนางอีทแปลว่าอะไร ก็แบบว่า ประมาณว่า เอ่อ สะออนแบบนี้ประมาณว่า ชื่นเอ่อจะบอกว่าชื่นชมก็ไม่ใช่นะคะ ออกทำนองแบบชื่นชมอะว่าอู้ดกเนาะอะไรอย่างงี้นะ ว้าวอะไรอย่างงี้นะพี่น้องจ๋าคำว่าสะออนนั่นนะ ดูกลับมาดูปลาของเราอีก กำลังเหลือง กำลังเหลืองได้ที่นะจ๊ะ โอ้ย บ้านงานนะคะ เสียงสะโพกบ้านงานเขาเพิ่งเผาเผาคุณยายไปเมื่อวานนะคะคุณคนแก่หล่นขวนนะแม่พี่น้องจ๋า คนแก่หล่นขวน ค่อยๆย่างเลยพี่น้องจ๋าต้องใจเย็นๆทำของโมนี่ใจร้อนบ่ได้นะคะ มันจะออกมาไม่สวย อีก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้กินของอัน แบบสะอาดเนาะออกมารูปลักษณ์ภายหน้าตาสวยแล้วก็อร่อยด้วยสะอาดด้วยอย่างงี้นะแม่พี่น้องจ๋าค่อยๆทำค่อยๆย่างนะคะ
ไม่มีจะคนเลยเล็กอย่างไปไหนบุญบ้านสวน
กว่าจีได้
ตะกี้อันใหญ่ว่าแม่นของใหญ่หน่อย
อืม ก็จะอยู่นั่นแหละแต่เขาจะเอาไว้ตรงไหนเถอะเลย
งามหมดเลย
ร้อนเหี่ยแตกสะสะพี่น้องจ๋าหรือยายกะ เป็นพนักงานย่างนางอิดเป็นคนแล่ป๋าหมดเลยพี่น้องจ๋านี่ แล่เอาเองทำเอาเองยายก็จะย่างตัวบัดทีนี้รับตำแหน่งต่อ ดูเสียงลูก้าเห่าอะไรเนาะนี่เนาะ อยู่กับพ่อเพิ่น โอ้ยโอ้ย ครัวบ้านนาก็ที่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ดูเหี่ยพี่น้อง เหือหมดเม็ดข้าวโพดออกเลย ร้อนคักหลายดูเอาโลด กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสลึงพี่น้องเอ้ยเนาะเงิน มันช่างหายากซะเหลือเกินเวลาใช้ใช้เฟ้อๆเด้พี่น้องเวลาหานี่โอ้กว่าจะได้แต่ละบาท ไฟแรงโพดเลยนะ มันลุกเลยเด้นะแม่ พระเอกแพ็คของอยู่ในบ้านนะคะ บางคนอาจจะถามหาว่าพระเอกไปไหนนะคะ พระเอกแพ็คของอยู่ในบ้าน แพ็คอ่าปลาร้านะคะ แพ็คปลาร้าแล้วก็คอลลาเจนไปส่งให้กับคุณลูกค้าช่วงบ่ายๆนี่แหละนะคะ ใครที่สั่งมาก็รอรับได้เลยนะคะ เราส่งวันต่อวันอยู่แล้วเฮ้ยบอลมบอแรมเลยพี่น้องจ๋าดูเหี่ยวนางอีก็จะช่วยย่าย่างปลาก่อน รออันนี้ให้พี่ๆน้องๆดูก่อน ที่ดูว่าทำปลาเล็บรูดหมดหอดมีดบาดมือเจ้าของพี่น้องเอ้ยมีดบาดมือตั้งสองหมอสองที่เลยนะ แต่ก็บ่เป็นไร <laughs> สู้ๆโอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราเจอกันเป็นไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดหน้า เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงคือว่าเอาของมาย่างทางในนี่แม่เป็นย่างตากแดดมันก็ร้อนตัว
คนก็อยู่ลมแท้แล้วก็ลงถึง
เดี๋ยวอีจะไปเอาเตานะคะ ไปเอาเตาถ่านอยู่หลังบ้านออกมาย่างช่วยกันมันจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ นี่แหละวันนี้ก็จะได้ย่างปลาแล้วพี่น้องจ้าต้องใช้เวลาย่างเกือบครึ่งวันอยู่แหละกว่าที่เร็วนะคะ เพราะว่ามันต้องย่างใจเย็นๆย่างไฟอ่อนๆนะคะ ย่างไฟแรงไม่ได้ของพวกนี้ ช่วยกันย่างเอานะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอีกก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเจอกันเป็นไลฟ์สดหน้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วย support อีทนะคะ นั่นแหละสุดท้ายนี้ก็ใครอยากจะได้ปลาช่อนย่างนะคะ แบบเป็นตัว เดี๋ยวงวดนี้จะขายเป็นตัวดีกว่านะคะ ขายแบบเป็นตัว เพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะพออีททำเป็นปลาผงหมด มีแต่คนมาถามแบบอยากได้เป็นตัวนะคะกิโลละหนึ่งอ่ากิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทักอีทมาได้เลย ทักช่องทางไลน์ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ